สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผม วันนี้พบกับผม Rungch กับเกม WarRobots ฮะ ในคลิป ที่ต่อเนื่องที่มี สำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมก็คือเป็นคลิปต่อเนื่องสำหรับผู้เล่นใหม่นะ คลิปนี้จะเป็นคลิป EP ที่ 5 ครับผมซึ่งเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับผู้เล่นใหม่ฮะ ก็เรียกได้ว่าทำมาเพื่อผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเนาะ1ถึง4เพื่อนๆสามารถย้อนดูได้ใน playlist นะครับผม ก็จะมีประโยชน์มากๆเลย ก็ใน EP สุดท้ายเนี่ยตอนจบของเราก็คือ ครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อ EP ที่ 4 เนี่ยผมได้ส่งเพื่อนๆมาถึงเลเวล 15 กันแล้วนะ ก็หมายความว่าผมเนี่ยพาเพื่อนๆเลือกซื้อหุ่น ซื้อปืน หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมจนเพื่อนๆเนี่ยมาถึงเลเวลที่ต่างว่าเพื่อนๆเนี่ยมาถึงเลเวล 15 กันแล้ว เพราะฉะนั้นพอเลเวล 15 เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้า clan ได้ครับ เข้า clan หมายถึงอะไรนี่ฮะเพื่อนๆสามารถจะเข้า clan ต่างๆได้ตามที่เพื่อนต้องการเลยนะ ว่าจะเป็น clan ไทย clan ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็คือเพื่อนๆก็สามารถเล่นกับเพื่อนมีสมาชิกใน clan อะไรพวกนี้ ได้แล้วนะ ส่วน หุ่นปืนเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้เล่นมาตลอดเนี่ยจนถึงเลเวล15 16เนี่ยก็คงจะได้หุ่นได้ปืนตามที่ตัวเองต้องการนะ ส่วน หุ่นตัวไหนดี ปืนตัวไหนดี หรือว่า มีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน playlist ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมทำไว้ให้หมดแล้วนะ โอเคฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นบทสรุปครับผม เป็นบทสรุปใจความหลักๆเลยนะครับผมในการเล่นเกมนะ WarRobot ฮะ ทั้งมือใหม่มือเก่าเนี่ยสามารถจะเอาไปใช้ได้นะ บทสรุปครับผม ง่ายๆเลยก็คือการอัพหุ่นครับผม การอัพปืน เราจะควรทำแบบเหมาะสมนะ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพครับ ผมจะแนะนำประมาณว่าหุ่นเนี่ยอัพถึงเลเวล 9 ก็พอนะฮะ แล้วก็อัพปืนนะฮะ ในขณะที่อัพหุ่นไปได้แล้วด้วยเนี่ยอัพปืนไปครับ ให้ปืนเนี่ยนำหุ่นสัก1เลเวล2เลเวลหรือเท่ากันครับ ยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะ อันนี้มันเกินครับ อันนี้ไม่ต้องครับ อันนี้ผมชอบส่วนตัวนะ ก็คือให้ปืนกับหุ่นเนี่ยมันไล่เลี่ยกันครับ แต่ปืนควรจะนำหุ่นหน่อยครับนี่ครับ เลเวล8เลเวล10ครับหุ่นผมเลเวล9ให้อยู่ระดับนี้ฮะ คุณก็สามารถอยู่ rank Expert ได้แล้วนะ อยู่ได้อย่างสบายๆแล้วฮะ นี่คือเรื่องแรกนะครับผม เรื่องที่2ครับผม อย่ามองข้ามโมดูลนะฮะ เมื่อเปิดโมดูลมาแล้วให้เพื่อนๆเนี่ย อัปเกรดโมดูลฟรีครับผม นี่ครับโมดูลฟรีพวกนี้นะ ให้เต็มครับ นี่ครับให้เต็มนะ นี่ครับ การอัปเกรดโมดูลพวกนี้จะช่วยเสริมให้ปืนของเรานั้นมีประสิทธิภาพครับผม และต่อมาครับผมเรื่องที่จะพูดต่อมาคือเรื่องที่3ครับคนขับครับพอเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีคนขับนะ นี่ฮะ หุ่นธรรมดาจะมีคนขับ ธรรมดาด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องคนขับในตำนานนะนอกจากเพื่อนๆมีหุ่นดีๆก็ซื้อคนขับในตำนานมาใส่นะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องรีบใช้ทองนะ แล้วก็เก็บสะสมไว้เยอะๆครับทองฮะเพื่อเปิดช่องหุ่นให้ครบ5ช่องแบบนี้ นั่นแหละครับคือใจความสำคัญ เรื่องต่อไปฮะอุ้ยจำเรื่องไม่ได้ครับไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแล้วนะ การชมโฆษณาครับเพื่อนๆต้องชมโฆษณาต่อเนื่องฮะ เพื่อนๆต้องชมโฆษณาต่อเนื่องนะเพื่อรับสิทธิพิเศษเขาเรียกว่าของฟรีแหละฮะแหมจะเรียกสิทธิพิเศษก็ไม่เชิงนะครับของฟรีต่างๆครับหาได้ในโฆษณานะสายฟรีต้องดูโฆษณานะครับผม แล้วคุณก็เล่นไปเรื่อยๆครับทำตามอย่างที่ผมบอกฮะเล่นจนเล่นไม่ไหวแล้วค่อยอัพนะ เล่นจนเล่นไม่ไหวแล้วค่อยอัพครับไปเรื่อยๆฮะ มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะชอบแบบไหนครับ เพื่อนๆชอบแบบเล่นแบบสายประมาณว่า อยากขึ้นแรงสูงเพื่อนๆก็ต้องขยันอัพครับอย่างผมเนี่ยชอบเล่นหลากหลายนะ ชอบเล่นสนุกหลากหลายผมก็อัพแค่นี้ฮะ ไม่อัพเพิ่มไปมากกว่านี้ครับเพราะว่าไม่อยากขึ้นสูงเนาะ ก็อยู่เราๆนี้ก็พอแล้วนะ เรื่องต่อไปฮะ หุ่นแล้วปืนแล้วโมดูลแล้วคนขับแล้วนะครับผมเรื่องการดูโฆษณาก็บอกแล้วนะครับผม แล้วก็เรื่องต่อไปที่อยากจะบอกครับขยันทำกิจกรรมฮะ กิจกรรมเนี่ยคุณทำได้ไม่ได้ก็ทำไปครับ 1-2 มันก็ได้ของนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ครับนี่ครับสุ่มกล่องนี่ก็ดีครับทำไปครับของฟรีนะ แบบนี้ครับ ทำไปฮะ กิจกรรมรายวันควรจะทำให้หมดครับผมถ้าคุณเป็นคนเล่นแบบจริงจังนะ ควรจะทำให้หมดนะ นี่ครับแบบนี้ทำให้หมดเลยนะ ของผมนี่ก็ยังไม่ซีเรียสครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมรายละเอียดต่างๆนะ แล้วก็ ส่วน เพื่อนๆอย่างที่บอกครับถ้าเพื่อนชอบหุ่นตัวไหนเป็นพิเศษหรือว่าอะไรเป็นพิเศษเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ไปดูได้ในช่องนะ playlist ครับผม ของผมได้เลยนะในช่องหลัง CH นั่นแหละฮะกดเข้าไปเลยครับใน playlist WarRobots ไทยนะ คุณก็จะเห็นคลิปทั้งหมดเลยไม่เป็นหุ่นตัวไหนก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีนะพี่ยังไม่ทำหุ่นตัวนั้นตรงนี้เลยก็สามารถบอกได้ฮะผมก็จะมาทำให้นะ ประมาณนี้ฮะ สำหรับสายฟรีนะก็อยู่ด้วยกันมา 5 EP ครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็หวังว่าผมเนี่ยจะทำคลิปแล้วเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันเนี่ยก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะหรือไม่ก็กรอฟังย้อนหลังได้ครับผมเพื่อให้เกิดความเข้าใจครับ ผมจะพูดโดยรวมแบบนี้นะ ครับผมก็ประมาณนี้ฮะ สายฟรีเราต้องขยันครับผมขยันเล่นนิดนึงนะ อดทนครับแล้วจะได้มีมาครับ ส่วนคนที่เติมได้นิดหน่อยเนี่ยก็โอเคครับเขาไม่มีปัญหานะเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วตอนนั้นครับ ก็หวังว่าทั้งหมดนะครับผมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากฮะ ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้อย่างสนุกนะในจุดเริ่มต้นจนถึงจุดที่ตัวเองต้องการครับผม ทุกระดับชั้นนะแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะ ไปครับ ไหนๆก็มาแล้วนะ ก็จะมาเล่นสนุกๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผมเพราะวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ วันนี้ผมยังไม่ได้เล่น WarRobots สักเกมเลยครับผมไป เดี๋ยวจะไปเล่นสักเกมหนึ่งครับผมให้เพื่อนได้รับชมกันนะ ก่อนลากันไปครับผม ตามนี้เลยใส่ buff ครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนไม่เข้าใจข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็พอเพื่อนถึงเลเวล20 21เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ ที่จะได้ไททันแล้วนะ23เนี่ยรู้สึกว่าจะปลดล็อก23หรือเปล่า โรงงานปลดล็อกที่เลเวลเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะถ้าโรงงานปลดล็อกแล้วเพื่อนๆต้องทำโรงงานทุกวันนะครับผม ผลิตทุกวันนะ ถ้าคุณขี้เกียจผลิตเนี่ยคุณจะไม่ได้ของดีนะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมคุณต้องผลิตทุกวันนะครับโรงงานฮะ ไม่ว่าจะมีช่องเดียวหรือ2ช่องหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผลิตทุกวันครับ อันนี้ก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยล่ะ ไปครับ เลเวล26 27มั้งได้โดรนนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่เร็วครับแป๊บๆครับเดี๋ยวก็ได้ไททันแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้โดรนกันแล้วนะ เล่นไม่ยากครับเมื่อก่อนยากกว่านี้นะฮะ ยิงครับ เมื่อก่อนนี้ต้องเล่นกันเลเวล30กันเลยทีเดียวครับ1คิวครับผม ต้องเล่นกันถึงเลเวล30กันเลยทีเดียวนะกว่าจะได้ไททันเลยกว่าจะได้โดรนเลย นี่ครับ ยิงล็อกไว้เลยฮะ โอ้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่ได้ครับ หายฟรีอย่างเราครับต้องมีแต่ขยันอย่างเดียวครับ double kill ฮะ ถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ ยิงฮะ ดุเดือดครับดุเดือดฮะ ไต้ฝุ่นนี้ผมก็ทำกิจกรรมครั้งที่แล้วนะครับผมเป็นการทำกิจกรรมครั้งแรกของผมเลยนะ กิจกรรมยาวๆแบบนี้ครับปกติผมไม่ทำเลยนะ ผมไม่มีเวลาครับแล้วก็เมื่อยมากๆนะแต่ครั้งนี้ผมทำไต้ฝุ่นนะครับผมครั้งที่2ก็เป็นการทำเชลฟ์ฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้ทำเชลฟ์อยู่ครับ รอภารกิจใหม่มาฮะ เดี๋ยวเราจะรอยิงเจ้าตัวนี้ครับพอลงมาแล้วเราจะสอยเขาเลยนะ นี่ครับ ออกไม่ได้ครับ โดนแอบยิงครับด้านบนนะ ยิงไปครับ ทุกปัญหาไม่มีทุกอย่างมีทางแก้ไขนะครับถ้าเพื่อนเล่นแล้วเกิดปัญหาใดๆเนี่ย ค่อยๆแก้ไปครับพอทีละเล็กทีละน้อยนะมันไม่มีแล้วครับที่มันแก้ไม่ได้นะมันต้องมีต้นสายและปลายเหตุครับ หุ่นสู้ไม่ได้หรือปืนยิงไม่เข้าเนี่ยทุกอย่างมันมีข้อ ของมันครับ ถ้าเรายิงคู่ต่อสู้ไม่ตายก็แสดงว่าปืนเราเบาครับถ้าเรายิงโดนถ้าเรายิงตายเราตายเร็วเกินไปแสดงว่าหุ่นเราบางฮะ อุ้ยเขาหายเขาใช้ โมดูลก่อนนะ ยิงฮะไม่ได้อีกแล้วครับ แม่ ยิงไปเยอะครับแต่ก็ไม่ได้สักทีนะ บางทีผมเล่นเนี่ย ตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างครับไม่ได้เล่นประจำนะนอกจากทำภารกิจถึงจะงัดหุ่นประจำมาใช้ครับ ก็เอาหุ่นที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดของตัวเองครับมาใช้ฮะเพื่อทำกิจกรรมให้เสร็จเร็วที่สุด นั่นเองฮะเพื่อนๆที่ชม stream ก็คงรู้ครับ ลีลาการทำกิจกรรมของผมนั้นบอกได้เลยว่า ดูเด็ดเผ็ดมันฮะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนผมหรือเปล่าครับ แต่ที่แน่ๆคือ ของผมนี่ดูเด็ดเผ็ดมันแน่ครับ ภารกิจก็คือภารกิจนะเอาเราวิ่งรอบ map เลยนะทุกคน เพิ่งเห็นครับ โดนยิงนะฮะ โอ้ยโดนยิงครับโดนยิงเยอะนะ ผมไม่เติมเลือดช่วยเลยนะปล่อยเลยครับอุ้ยโดนยิงข้างหลังฮะ โอเฟเลียครับผม โอเคครับเจอเฟเลียแบบนี้เรายอมฮะระยะประชิดครับปืนไฟฟ้านะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลองเอาออจุนผมไปบวกกับเฟเลียนะตัวนี้ครับ เอาไม่ใช่ครับลาวาน่าครับ เฟเลียอยู่นู่นครับลงผิดที่ฮะ ลาวาน่าวิ่งเข้าใส่เราเลยครับ เรียบร้อยครับแตกฮะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปทางแถบนู้นนะ ตอนนี้คู่ต่อสู้ก็ยึดจุดเราหมดแล้วครับ ไม่นานนะครับผมเพื่อนๆเน้นเลยครับผมได้หุ่นดีๆมาหนึ่งตัวเนี่ยเพื่อนๆเน้นเลยครับ น้องมาร์กเนี่ยลูกชายผมเนี่ยมี shelf อยู่ครับตอนนี้เน้น shelf ครับเลเวล9แล้วนะ ก็คือเน้นหุ่นเป็นหลักครับเราต้องมีหุ่นหลักเนาะหุ่นหลักหุ่นรองครับ เพื่อใช้นะ ไปฮะ แมงป่องเขาหลบอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ แตกครับไม่ทันนะ มีหุ่นดีตัวเดียวครับสามารถคว่ำหุ่นคู่ต่อสู้ได้หลายตัวฮะ ตอนนี้ผมโดนยิงครับ นี่ครับมีหุ่นตัวเดียวสามารถคว่ำหุ่นคู่ต่อสู้ได้หลายตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องดีทุกตัวครับแต่ต้องมีให้ครบครับ มีเยอะได้เปรียบฮะเรื่องการทำ damage นะ เอาไว้แก้สถานการณ์ด้วยฮะ หลายๆคนบอกโอ้มีแค่2ตัว3ตัวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องมีเยอะไม่จริงนะครับผมบางทีเราเจอหุ่นที่เราแพ้ทางเนี่ย ตัว2ตัวเนี่ยเราไม่พอเล่นนะ บอกได้เลยครับ เราต้องมีหุ่นไว้แก้เกมครับแก้สถานการณ์ต่างๆ เกมก็ยังเป็นไปอย่างดุเดือดครับอะไรเอ่ยยิงใครอ่ะ โอ้โหมาโดนยิงนะครับผมเรายิงสู้นะ ไหวไหมไหวไหม ยิงกับใครเนี่ยโอ้โหไม่ลดเลยครับผม ลดหน่อยเดียวนะ ไม่รู้ยิงกับใครฮะไปครับโอโรชิ โหมาถึงโดนยิงครับ โดนคิดปืนพลังงานครับ จะรอดไหมเนี่ย ยิงสู้ครับครึ่งหลอดครับนี่ครับแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มีเพื่อนช่วยด้วยนะ คิดตัวนี้ไม่รอดนะครับ เห็นแบบนี้นะ หลบได้ครับ นี่ครับคิดเริ่มหลบแล้วครับ ตัวใหญ่ฮะหลบยากครับ เรียบร้อยครับอุ้ยมีอาเธอร์ครับ อาเธอร์ยิงผมก่อนเลยนะ โอเคครับเปิด skill ฮะ โอ้โดนฮอกยิงครับ แตกครับผม ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรานำแล้วนะ ไปฮะเล่นเรื่อยๆชิวๆครับ อย่าไปอะไรมากมายครับยิงฮะ บินครับ ใครยิงเราจังเลยครับยิงฮะ เติมเลยครับโอ้โหโดนแฟนทอมไล่บี้ครับกระสุนปืนหมดครับ ยังไงครับทันไหม5 4จะแตกแล้วครับผม2ขอปืนหน่อย ฮัลโหลนี่ครับ ขอปืนยิงแบบนี้ครับ ยิงไปครับ เราจะสู้ได้ไม่ได้เราไม่รู้ครับเรายิงไปเรื่อยๆฮะ นี่ครับ เมื่อเราบินได้นะเราได้เปรียบแล้วครับเดี๋ยวเราจะเผาเขาครับ นี่ครับ แม่มีโล่ม่วงช่วยครับ หลบครับเขาไม่ได้สนใจเราฮะ หนึ่งครับโชคดีครับเขาไม่ได้สนใจเรานะ นี่ครับ เฉยฮะ เขาไม่ได้สนใจเราครับผมเขามัวยิงสู้กับเพื่อนครับเราก็ได้คิวไปซะงั้นนะ เดี๋ยวไปยึดจุดกันหน่อยครับ ยิงครับทำ damage ไปครับไม่ต้องไปซีเรียสฮะแบบนี้ครับ ไม่ได้ kill ครับผม สวยๆครับ อุ้ยโดนยิงข้างหลังครับโอ้โหแลนสล็อตมาเกิดด้านหลังนะ แลนสล็อต ไปครับผมยังไม่ใช้ไททันนะ ผมจะยังใช้สกอร์เปียนอยู่ครับเพราะว่าทีมเรานำนะ ก็ ยังไม่ได้รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ก็ <laughs> ยังไม่ใช้ฮะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ความสนุกกับความเพลิดเพลินนะสำหรับ คลิปที่ผมทำนะครับผม ต่อไปก็จะพยายามรีวิวหุ่นครับให้มากๆนะ เพื่อนๆจะได้เข้ามาได้รับชมครับและได้ประโยชน์นะยิงครับแบบนี้ครับยิงไททันครับ อ้าวหันมายิงเราเราก็กลับครับ เลือดสาดครับ เรียกได้ว่า เขาเห็นเราแล้วครับผม หลบฮะ เราก็ไม่ต้องบวกครับเรามายิงตัวอื่นก็ได้ฮะ ตอนนี้สถานการณ์ของเรานั้นควบคุมไม่หมดแล้วครับ ยิงตัวเล็กตัวน้อยครับ ไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นตัวอะไรนะ ไปยิงไททันเลยครับไททันเขากำลังจะตายนะ นี่ครับเราอาจจะได้ Titan Slayer ฮะเรียบร้อยครับ Titan Slayer ฮะ ปืนเลเวล8เท่านั้นนะครับผมเลเวล8เลเวล7เลเวล8ปืนน้ำแข็งฮะ ซึ่งปืนพวกนี้ครับผลิตได้แล้วนะในโรงงานครับ ไม่ใช่ว่าต้องสุ่มต้องอะไรเหมือนแต่ก่อนนะมันผลิตได้หมดแล้วนะฮะปืนนี้ผมใช้ โอเค เมื่อกี้เสียงเหมือนมีอะไรช็อตดังปืด สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมอบความสนุกความบันเทิงให้เพื่อนประมาณนี้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหรือมีช่วงดีๆอะไรผมก็จะมาทำให้เพื่อนได้รับชมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาครับไปพร้อมกับ EP 5 นะสำหรับผู้เล่นใหม่ครับตอนจบฮะบทสรุปครับผม ของผู้เล่นใหม่นะ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ